เอาละครับคุณผู้ชมครับก็ตอนนี้เนี่ยเราก็อยู่ในเกม Anime Shadow นั่นเองนะครับคุณผู้ชม ซึ่งในวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการ AFK เปิดหาตัวลับได้แบบว่า 24 ชั่วโมงไม่มีหลุดไม่มีสะดุดเลยนั่นเองนะครับคุณผู้ชม ซึ่งวิธีการของผมเนี่ยก็มีง่ายๆเลยนั่นเองนะครับคุณผู้ชมก็เดี๋ยวเราทำตามกันได้เลยนั่นเองนะครับผม อันดับแรกนะครับผมก็ขอแนะนำแอปพลิเคชันเจ้าตัว UGPhone เลยนั่นเองนะครับคุณผู้ชม ซึ่งสำหรับเจ้า UGPhone นั่นเองนะครับผมก็จะทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดไว้ให้ที่ใต้คลิปหรือว่าสามารถเข้าไปเว็บไซต์เพื่อที่จะทำการล็อกอินแล้วก็เข้าใช้งานได้เหมือนเดิมเลยนั่นเองนะครับคุณผู้ชม ซึ่งหลังจากที่เราดาวน์โหลดมาแล้วนะครับคุณผู้ชมก็จะมีหน้าล็อกอินอะไรก็ล็อกอินให้เรียบร้อยนั่นเองนะครับคุณผู้ชมผ่าน Google ผ่าน Facebook อะไรก็ได้ตามสะดวกเลยนั่นเองนะครับคุณผู้ชม แล้วก็หลังจากที่เราล็อกอินเข้ามาแล้วเนี่ยก็จะมีแพ็กเกจแนะนำนั่นเองนะครับคุณผู้ชมก็จะมีแพ็กเกจ UVP GVP GVP 12 แล้วก็ SVP นั่นเองนะครับคุณผู้ชม แล้วก็เดี๋ยวภายในวันที่ 23 นะครับก็จะมีแพ็กเกจใหม่นั่นก็คือ MVP นั่นเองนะครับคุณผู้ชมก็เดี๋ยวแพ็กเกจเนี้ยมีดียังไงแล้วก็เดี๋ยวอธิบายกันในคลิปนี้เลยนั่นเองนะครับคุณผู้ชมแล้วก็ไม่พอแค่นั้นนะครับเดี๋ยวในวันที่ 23 ถึงวันที่ 29 เนี่ยก็จะมีโปรโมชั่นลด 50%ด้วยนั่นเองนะครับคุณผู้ชมก็บอกได้เลยว่าตอนติดตามกันนั่นเองนะครับคุณผู้ชมก็เดี๋ยวผมจะบอกสรรพคุณของแต่ละแพ็กเกจแล้วกันเพื่อที่จะประกอบการตัดสินใจในการซื้อนั่นเองนะครับผมอ่ะแล้วก็สำหรับใครที่เป็นผู้ใช้ใหม่เนี่ยก็อย่าลืมกรอกโค้ด anime 6เพื่อรับส่วนลดในการซื้อด้วยนั่นเองนะครับคุณผู้ชมบอกได้เลยว่าโคตรดีเลยนั่นเองนะฮะอ่ะมาที่แพ็กเกจแรกนะครับเป็น UVP นั่นเองนะครับคุณผู้ชมก็จะเป็นแพ็กเกจที่ถูกที่สุดนั่นเองนะครับคุณผู้ชม ซึ่งแพ็กเกจนี้นะครับก็จะตกอยู่ที่วันละประมาณ 10 กว่าบาทเท่านั้นถ้าเราซื้อแบบว่าจำนวนวันเยอะๆนั่นเองนะครับคุณผู้ชมก็เรียกได้ว่าเป็นแพ็กเกจที่เหมาะสำหรับคนที่แบบว่าไม่ได้ใช้แบบว่าใช้งานหนักมากอะไรประมาณนี้ก็จะเป็นแบบว่าเป็น map อย่างนี้ก็ได้นะคุณผู้ชมเป็น map Anime Shadow ก็ได้นะครับคุณผู้ชมแต่ถ้าเป็น map อื่นเนี่ยอันนี้ผมไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่เพราะว่าอันนี้เนี่ยเอาไว้เปิดบอท AFK เฉยๆอะไรประมาณนี้นั่นเองนะครับคุณผู้ชมก็จะมีประมาณนี้เลยสำหรับเจ้า UVP นั่นเองนะฮะแล้วก็ต่อมาเป็น GVP ก็จะดีขึ้นมากว่า UVP หน่อยๆก็คือจะดีกว่าตรงที่มีสเปคที่ค่อนข้างที่จะลื่นไหลกว่า UVP นั่นเองนะครับคุณผู้ชมแล้วก็ราคาเนี่ยก็แพงกว่า UVP ไม่กี่บาทด้วยนะครับคุณผู้ชมบอกได้เลยว่าเจ๋งมากๆนั่นเองนะฮะอ่ะแล้วก็อันสุดท้ายเนี่ยก็จะเป็น SVP อันนี้ก็จะเป็นเครื่องระดับตัวแรงสุดเลยนั่นเองนะครับคุณผู้ชมก็เรียกได้ว่าแบบเหมาะแบบว่าไปได้ทุกเกมอ่ะสำหรับใครที่อยากใส่สุดก็ SVP ก็เป็นอีกแพ็กเกจหนึ่งที่ตัวเลือกที่ดีเลยนั่นเองนะครับคุณผู้ชมอ่ะแล้วก็ตัวสุดท้ายที่ผมแนะนำก็จะเป็นเจ้า MVP นั่นเองนะครับคุณผู้ชมที่จะเปิดตัวภายในวันที่ 23 นั่นเองนะครับคุณผู้ชมก็บอกได้เลยว่าเป็นแพ็กเกจที่ค่อนข้างคุ้มมากๆเลยนั่นเองนะครับคุณผู้ชมไม่ว่าจะเป็นเรื่องราคาแล้วก็สเปคนั่นเองนะครับคุณผู้ชมบอกได้เลยว่าสำหรับใครที่อยากเล่นแบบว่า Roblox ในนี้ก็สามารถเล่นได้เลยนั่นเองนะครับคุณผู้ชมหรือว่าอาจจะเป็นเกมอื่นๆด้วยนั่นเองนะฮะซึ่งสำหรับเจ้า MVP นั่นเองนะครับถ้าเราซื้อแพ็กเกจที่ 30 วันเนี่ยจะตกอยู่ที่วันละประมาณ 17 บาทเท่านั้นเองนะครับคุณผู้ชมซึ่งแพงกว่าเจ้าตัว UVP ทั้งหมด 7 บาทเองนะครับคุณผู้ชมก็เรียกได้ว่าได้สเปคแรงกว่าถึง 3 เท่าเลยนะครับคุณผู้ชมมาก็สำหรับแพ็กเกจแล้วก็โปรโมชั่นก็จะมีดั่งหน้าจอนี้เลยนั่นเองนะครับคุณผู้ชมก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนั่นเองนะครับสำหรับวันที่ 23 ถึงวันที่ 29 นั่นเองนะครับคุณผู้ชมแล้วก็แพ็กเกจใหม่ MVP ในวันที่ 23 นั่นเองนะฮะมาก็เดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีการ AFK กันบ้างดีกว่านะครับคุณผู้ชมว่ามีวิธีการ AFK ยังไงนั่นเองนะครับคุณผู้ชมสำหรับเจ้า UGPhone นี้นั่นเองนะครับผมมาก็อันนี้เนี่ยผมมีเจ้าตัวเครื่องไว้แล้วนั่นเองนะครับคุณผู้ชมมาเดี๋ยวผมสอนใช้งานเลยนั่นเองนะครับคุณผู้ชมอ่ะนี่นะครับผมสำหรับใครที่แบบว่าเพิ่งใช้งานอะไรใหม่ๆเนี่ยก็สามารถมาโหลดได้ที่ Game Center นั่นเองนะครับคุณผู้ชมก็จะเป็นนี่นะครับผมมีหน้าเกมมากมายให้เลือกโหลดเลยนั่นเองนะผมก็เลือกโหลดเป็น Roblox นั่นเองนะครับคุณผู้ชม แล้วก็อีกแอปพลิเคชันหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นเจ้า Auto Clicker นั่นเองนะครับผมหรือว่าสามารถโหลดได้ที่ Tool Center ตรงนี้เลยนะครับคุณผู้ชมก็ search ว่า Auto Click นะฮะก็จะเจอนั่นเองนะครับผมนี่นะครับผม Auto Click นั่นเองนะฮะอ่ะเป็นวรรคด้วยนะครับผมนี่นะครับผมผมก็จะเลือกใช้เป็นอันที่3แล้วกันประมาณนี้เลยนั่นเองนะฮะแล้วก็กดรูปบ้านมานั่นเองนะครับคุณผู้ชมแล้วก็กดมาที่ตรง Auto Clicker ตรงนี้นั่นเองนะครับคุณผู้ชมอ่ะนะครับผมกดอนุญาตให้เข้าถึงอะไรก็ว่ากันไปนั่นเองนะครับคุณผู้ชมนี่กดเปิดไปเลยนั่นเองนะฮะนี่อนุญาตนะครับผม มาเราจะมาหาตัวลับกันเว้ยท่านผู้ชมอ่ะแล้วก็มาที่ Roblox เลยนั่นเองนะครับคุณผู้ชมก็สำหรับเจ้าตรงนี้เนี่ยเราสามารถขยายหน้าจอได้ด้วยนั่นเองนะครับคุณผู้ชมนี่ประมาณอย่างนี้เลยนั่นเองนะฮะก็หลังจากที่เราเข้า Roblox มาแล้วก็ล็อกอินอะไรให้เสร็จเรียบร้อยเลยนั่นเองนะครับคุณผู้ชมอ่ะพอเราล็อกอินเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับคุณผู้ชมก็จะเป็นหน้า Roblox ปกติอย่างนี้เลยนั่นเองนะครับคุณผู้ชมก็สามารถเลือก map แล้วก็กดเข้าไปได้เลยนั่นเองนะคุณผู้ชมนี่ประมาณนี้เลยนั่นเองนะฮะกดเข้าไปได้เลยนะครับผม นี่ครับผมกดเล่นได้เลยนั่นเองนะฮะอ่ะนี่นะครับผมพอเราเข้ามาแล้วก็จะมีหน้าตาเป็นอย่างนี้เลยนะครับคุณผู้ชมก็เหมือนแบบว่าเข้าในมือถือปกติเลยนั่นเองนะฮะอ่ะทุกคนก็อาจจะสามารถตั้งปุ่มตรงนี้ได้นะครับคุณผู้ชมนี่แบบว่าระบบช่วยเดินนั่นเองนะคุณผู้ชมนี่สามารถลากมาวางไว้ได้นั่นเองนะคุณผู้ชม อ่ะแล้วก็กดบันทึกไปแล้วครับผมพอเรากดWASD ในคอมเนี่ยมันก็จะสามารถเดินได้ในUGPhone เช่นเดียวกันนั่นเองนะครับคุณผู้ชมนี่ประมาณนี้เลยนั่นเองนะฮะอ่ะกดทางออกมานะครับคุณผู้ชม อันนี้ครับผมขออนุญาตขยายหน้าจอนิดนึงนั่นเองนะครับคุณผู้ชมอ่ะนี่ประมาณนี้เลยนะครับนี่นะครับผมอันนี้คือผมกด WASD ในคอมนั่นเองนะครับคุณผู้ชมก็สามารถขยับได้เหมือนกันนั่นเองนะฮะก็สำหรับวิธีการ AFK เนี่ยบอกได้เลยว่าง่ายมากๆนะครับคุณผู้ชมก็เพียงแค่เรานะครับมาเลือกด่านที่เราจะสุ่มหาตัวลับเท่านั้นนะครับคุณผู้ชมอ่ะสมมติว่าผมจะสุ่มเป็นด่านนี้แล้วกันนั่นเองนะก็เตรียมเงินเตรียมอะไรมาให้พร้อมนั่นเองนะคุณผู้ชมก็ทำการกดบวกปุ่มมาได้เลยนั่นเองนะคุณผู้ชม นี่กดมาปุ่มหนึ่งนั่นเองนะฮะแล้วก็ตั้งค่าให้มันอยู่ที่ประมาณสักนาที2นาทีกดทีหนึ่งก็ได้นะครับคุณผู้ชมนี่ขอเลือกหน่วยเป็นนาทีก่อนนั่นเองนะฮะเลือกเป็นนาทีแล้วกันอ่ะแล้วก็เลือกเป็น1นาทีนั่นเองนะครับคุณผู้ชมนี่ประมาณนี้เลยนะครับคุณผู้ชมก็ทุกๆ1นาทีเนี่ยมันจะคลิก1ครั้งนั่นเองนะครับคุณผู้ชมประมาณนี้เลยเนาะก็เป็นการกันหลุดนั่นเองนะครับเวลาเราสุ่มตัวละครนั่นเองนะครับคุณผู้ชมก็สามารถเปิดทั้งวันทั้งคืนได้แล้วนั่นเองนะครับคุณผู้ชมแค่เท่านี้เท่านั้นนะครับคุณผู้ชมนี่แล้วเราก็กดสุ่มไปได้เลยนะครับคุณผู้ชม นี่นะครับผมถ้าใครเปิดเยอะเนี่ยบอกได้เลยว่าโอกาสที่จะออกตัวลับเนี่ยเราก็จะเยอะมากๆด้วยเช่นกันนะครับคุณผู้ชมแล้วก็ถ้าใครมีค่ารักที่เพิ่มขึ้นตามเนี่ยก็จะมีโอกาสได้ตัวลับเช่นเดียวกันนะครับคุณผู้ชมประมาณนี้เลยนั่นเองนะฮะแต่ว่าด้วยความที่ตัวผมมันเป็น ID ไก่ก็จะเปิดได้แค่2ตัวนั่นเองนะครับคุณผู้ชมประมาณนี้เลยนั่นเองนะฮะแล้วก็สำหรับ UGPhone เนี่ยสามารถ AFK ได้แทบทุก map เลยนั่นเองนะคุณผู้ชมที่สามารถ AFK ได้นั่นเองนะฮะก็เรียกได้ว่าแบบว่าถ้าใครแบบว่ากลัวเปลืองไฟกลัวอะไรเนี่ยก็สามารถมาใช้ UGPhone กันได้นั่นเองนะครับคุณผู้ชมก็จะมีเพียงเท่านี้นั่นเองนะครับคุณผู้ชมก็ไม่เพียงแค่ทำการ AFK ได้อย่างเดียวนะครับคุณผู้ชมก็สามารถเอาไปตีมอนได้ด้วยนะครับคุณผู้ชมนี่ก็ทำการกดเล่นไปนั่นเองนะฮะนี่ อ่ะมันก็จะตีให้อัตโนมัตินั่นเองนะครับคุณผู้ชม ประมาณนี้เลยแต่ว่าเราก็ต้องตั้งแบบว่าเวลาให้มันแบบว่า แบบเวลาเหมือนกับว่าตีบอสเสร็จแล้วอะไรประมาณนี้นั่นเองครับคุณผู้ชมหรือว่าตีมอนเสร็จเนี่ยมันอยู่ที่ประมาณกี่นาทีแล้วก็ลองตั้ง delay ดูนั่นเองนะครับคุณผู้ชมก็สามารถ AFK ฟาร์มได้เหมือนกันไม่ว่าจะเป็นฟาร์มเงินหรือว่าทำการฟาร์มหาตัวลับนั่นเองนะครับคุณผู้ชมก็จะมีประมาณนี้เลยนั่นเองนะครับผมอ่ะแล้วก็สำหรับคลิปแนะนำโปรโมชั่นของ UGPhone แล้วก็สอนวิธีการใช้เนี่ยก็จะมีเพียงเท่านี้แล้วกันแล้วก็สำหรับใครที่ชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนั่นเองนะครับผมสำหรับในวันนี้เนี่ยผมก็ขอตัวลาไปก่อนนั่นเองนะครับคุณผู้ชมสวัสดีครับ